สบายดี
สบายดี
สำบายดีน้องปลา
อ่าสบายดีน้องหล่ะ
โดย
อืมมามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อจบมื้องามเนาะมามื้อนี้ก็ได้
โดย
แต่งตัวงามได้อมื้อนี้ได้
อืม
มื้อสันวันดีเนาะ
มื้อสันวันดีกับบ้านหลังใหม่เนาะน้องหล่ะ
โดย
อืม
น้องปลาก็ยิ้มแบบไม่หุบ
โอ้ดีใจเนาะนะ
โดย โดย
คนเฮามีเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้มีไผบ่ดีใจก็ดีใจแหละเนาะล่ะเนาะ
เนาะบ้านหลังใหม่อีกบัดนี้
โดย
โดย โดย
อืม
อืมอย่างกับบ้านหลังใหม่
เพิ่น
ถึงขั้นยังบ่ทันแล้วก็ดีใจแล้วอะ
ขอแค่ว่าได้ลงมือเฮ็ดน้องหล่ะเนาะความหวังเราก็สิเป็นจริงแล้วบัดนี้เพิ่นยอมบ่ได้น้องหล่าเสานี่
โดย
เพิ่นยอมมื้อนี้
ยอมมื้อนี้เลยบ่อืมน้องหล่าก็ยอมเพิ่นบ่
บ่
<laughs>
อย่ามายอมเนาะ
อืมย้านว่าน้องหล่าก็ยอซะดอก
บ่กล้าย่อเนาะอย่าสาวทับ
โดยๆอ่ะ
แม่น
อืม
มามื้อนี้ก็มาซุก่อนซื้อแต่ขนมมื้อนี้เอานมมาให้มื้อนี้
โดยบำรุง
โดยขอบใ
อ่า
<laughs> โดย
จ
กินขนม
โดย
ซื้อนม
หลายจะเป็นไอเนาะ
ซื้อนมแถมนี่ได้น้องหล่ะแถมยานำ
ซื้อนมแล้วก็
แถมยาเฮามัน
อ่า
โดย
ก็แถมก็พอแถมแน่เนาะ
แม่นพอเห็นน้องหล่าไอเนาะมันเป็นยาดีไอเด้อตัวน่ะ
มี แม่น
เบิ่งเบิ่งค่ะ
ตัวนั้น
ก็มี
เป็นยา
นะแกะอมรสน้องหลายตัวนั้นนะตัวซองน้อยๆนะอัน
ยาอม
ตัวนี้
อัน
ลัง
คือเม็ดเม็ดหนึ่ง
ยาพาราบ่
เป็นเม็ด
เนาะ
ยาหยัง
ก็คือ
โอ้ยาอันนั้นบ่เบิ่งค่ะ
ยาดีไอ
ยาเศร้าไข้หวัด
อ่าดีไขหวัด
อืมยาระคายคอนี่
เออนี่ยาดีไอตัวเนี้ย
อืม
ดี
ก็คือเด้น้องหล่าเด้อกินเช้าแลง
เลย
กินหลังอาหารอย่างละเม็ดเด้อ
เลย
อ่าแล้วก็มันมียาอมเห็นบ่เป็นซองนั่นน่ะ
แกะอมรสนะคันเจ้าเจ็บคอน่ะ
อมเลยนั่นนะ
ยาอมน่ะเวลาเราคันคอนี่อมเข้าไปเลยเลย
อืม
เลย
อ่าอมตอนใดก็ได้แต่เวลาเราคันคออมเลยตอนนั้นน่ะ
เอื้อยคันคอเอื้อยกินก่อนเป็นยัง
อืม
ยืมกินเนาะมาแล้วก็ซื้อมาแทน เลย
ก็คือกินกินจนอาการมันเซาเลยน้องหล่าเด้อ
เลย
อ่าอาการมันเซาแล้วเราก็ค่อยหยุดกินยาตัวนี้
อืมอันนี้ยาดีระคายคอนี่เนาะ
อืม อย่างละเม็ดเช้าแลงอ่าหลังอาหารยาอมน่ะอมได้อมได้ตลอด
อืม
ยังสานี่นะ
ดีวันลาว
ยาดีไอยาดีไข้ตัวนี้
โอ้ยาดี
วัด
สมมุติว่าปวดต้นโตปวดหัวปวดไข้นี่กินยาตัวนี้เข้าไปเม็ดหนึ่ง
ไข้ เออตาย
เลย
คันบ่ปวดแล้วก็บ่กินตัวนี้
อ๋ออันนี้เป็นอัน
บ่อันเพิ่นให้กินอย่างละเม็ด
ยาอมมันนะ
เออนั่นแหละแต่ว่ายา
ยาอมนี่เนาะ
ยาตัวนี้น่ะเป็นไข้จั่งกิน
ก็เป็นหวัด
อ่าตัวนี้นะอันนี้ก็ซื้อมาเผื่อไว้เผื่อว่าน้องหล่าปวดหัวตามต้นโตหั้นนะ
ยาอมนี่
เลย
อ่าจั่งกินคันบ่
ลายเนาะยาอมลายธง
แม่น
ยาอมหาซอง
ส่วนยาอมน่ะเวลามีอาการคันคอแล้วก็อมตัวนี้อมได้บ่ให้หยำได้
เลย
ยำแล้วมันเบิดไว้บ่
<laughs> หยำมันบ่เป็นยาเด้น้องหล่าเอ้ยเออ
ยำมันเบิดไว้ติ
อือๆๆ
นี่ขาวนี่
ว้าผู้ทั้งน้องปลาอันนั้นน้องบ่แม่น
อืม
น้อง
น้องหมวย
น้องมวยหาบน้ำเลยตัวน้อยๆแต่หาบกระถางบางใหญ่
น้องมวย เก่งเนาะแบบว่าหาบน้ำเต็มกระถัง
หาได้หมดทุกคน
น้องปลาก็หาบได้บ่
บ่โอ้ยเอื้อยหาบบ่ได้ได้เต็มถังซำนี้นะ
ว่าสามคนผัวครับ
ขึ้นไม่ได้เนาะ
เป็นไรนัก
หนัก <laughs> เห็นเอื้อยตัวใหญ่ซื่อได้ทั้งหลาย
แต่กำลังบ่แรงเนาะ
แต่กำลังบ่แฮง
อืม
ก็สิรับได้ซุมข้อยเฮ็ดเวียกมาแต่น้อย
อืม
อืมแม่นเนาะ
แต่น้อยเคยลำบากมาก่อนคือว่าแล้วนางเนาะเราก็
เจ้า
อ่า
อืม
ต้องสู้ต้องซนคือว่าแหละ
ข้อยเฮ็ดเวียกแต่เจ็ดปีข้อยเข้าโรงเรียนน้อยก็ลาเรียนออกมาเฮ็ดเวียกไปนำบ่าว
อื
อืม
ก็ถือว่าลาออกแล้วออกมาเลย
ม
แม่น
ก็บ่ได้เรียนต่อเลย แบบสู่เวียกสู่งานถ้าสู่มื้อนี้เลย
แม่น
อื
อื
เลย
ม
ม
สิ้นเนาะ
เวียกหยังแน่ที่เจ้าสู่ซนที่สุดหยังแน่
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาคบหากิน
อืม ใช่ไหนาจันโอ้ลงไปนี่บ่แม่นบ่อันว่าลงไปนี่นะ
ทางลุ่มพุ่นบ่
แม่นแล้วก็ยาวขึ้นพู้นสุดพู้น
คู่มันนี่ก็แม่นบ่
นี่ก็แม่นปลูกแต่โดนแล้ว
อื
โอ้คือว่าย่าโดน
ม
มันบ่มีหัว
แล้วเนาะ
มันบ่มีหัวเนาะ
โอ้
ไผสินั่งข้างๆน้องหลานี่ลืมถามเพิ่น
เป็นลูกสาวของลุงพู้น
อื
อืม
ม
ลูกสาวของลุง
ชื่อใดน้องหล่ะ
ชื่อนิ้ว
สีนิ้ว
ชื่อนิวบ่
ซื้อน้องนิว
เออ
น้องนิ้วน้อย
เอ้อน้องนิวอายุจักปีน้องนิวนี่
ประมาณหกปีปลายเนาะ
รู้บ่อายุตัวเอง
โอ้โห
โอ้โห
บ่แข่งกัน
อายุประมาณได้อยู่ประมาณหกหรือเจ็ดปีเนาะ
เออ แม่นประมาณนี้บ่จัก
โดย
อ่า
อืม
เป็นชื่อน้องนิวเป็น
โดย
แพ้ไข่ตก
หลานของน้องปลา
ถ้าเจ็ดปีนี่คือสิใหญ่กว่านี้
เออประมาณหกเนาะ
อืมหกปีปลายไป
ประมาณหก อืม
ได้หยังให้ช้างมากินน้องหลามื้อนี้
มีต้มเป็ด
ต้มเป็ดบ่โอ้
ต้มเป็ดโอ้ใครเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดช่วยแม่เฒ่าแล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วก็มาพี้
อื
เฮ็ดนำกันกับแม่เฒ่า
ม
แม่นล่ะ
มาแล้วละยอมมาคือเพิ่นกินอยู่พี่บ่น้องล่ะ
แม่น
โอ
อืม
เอามาแต่ไส้เป็ดนี่
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
อืมโตเท่าใดล่ะ
โตหนึ่งแม่นหลายปานใดโตละแสน
ตัวละแสน
แสนใหญ่แต่บ่
ก็ถืออยู่เนาะ
ตัวน้อย เป็ดแม่ไข่
กำหุบอยู่ติ
เป็ดแม่ไข่
พอดีกำหุบบ่
โอ้ย
อืม
ก็เยอะเลย
มีแต่ต้มเป็ดน่ะบ่มื้อนี้
ว่าหยอกว่าหยอก
แม่น
อืม
อ่ามีแจ่วพริกนำนะว่าให้เว้าอืมเฮาต้มเป็ดมันต้องมีแจ่วพริกเนาะ
ข้าวเนาะมีแจ่วเอิ้นว่ากับข้าวเอิ้นพาเอิ้นว่าพาข้าวเนาะแม่นกับข้าว
อ่า โดย แม่นผักเข้า
โดย
อา
อืมน้องปลาก็สิกินร่วมเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
มีแต่ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ
เลย
อืม
อืมเป็นใดอาการตั้งมามื้อนั้นก็คือว่าไอเอาแท้เอาว่าเป็นจั่งใดตอนนี้
ไออยู่แต่ว่าห่างแล้ว
ยังกินอยู่บ่ของหวานน่ะขนมหยังน่ะ
บ่
อา
เออแต่มื้อนั้นมาไม่ได้กินเลยบ่
เออ
บ่ได้กิน
อดเอาน้องหลาอยากอดเอาเด้อเพราะว่า
หลายคนเพิ่นบอกว่าให้
อ่า
อย่ากินขนมหลาย เพิ่นน่ะลดหุ่นแหน่อ้วนโพดแล้ว
ลด
เออ
เออ
แต่ก็มันอดบ่ได้เห็นขนมก็
ก็คือให้
เห็นขนมแล้วอยากแล้วเนาะ
บ่ให้กินนี่บ่แม่นว่าเป็นห่วงย้านน้องปลาไอเนาะย้านอันห่วงหุ่นน้องปลา
ก็ห่วงทั้งสองค่ะเนาะว่าง่ายๆค่ะเออว่าหยอกกัน
อืมโดยโดย อ่า เพิ่นอยากกินก็อย่างน้อยก็ขอให้เซาไอก่อนเนาะอ่าถ้าไอบ่เซาจักเทื่อนี่ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเด้อน้องหลาเอ้ย
อืม
อืม
ฮู้อยู่ว่าว่าน้ำหนักตัวเองจักโล
น้องมวยมันส่วนเอาขี้ดิน
รู้
ตอนนี้จักโลน้องล่ะ
บาดเลย
ตอนนี้บ่
โดย
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองอ๋อกลัวเอ้ยได้ได้นี่
ห้าสิบสอง ทางบ่าวสิมีแต่ห้าสิบแปด
บ่ว่าดอกบ่ได้เป็นแต่เชื่อหรอกเบิ่งคนคือบ่ได้ใหญ่
บ่
ไปชั่งเบิ่งแล้วบ่น้องหล่ะ
ปานใด
เนาะ
ฮะ
ข้อยบ่ เบิ่งคนบ่ใหญ่แต่น้ำหนักข้อยหลายเลย
เด้อ
อื
เออ
ชั่ง
ม
คนบ่ใหญ่แต่น้ำหนัก
เบิ่งแล้วบ่
แม่น
หลาย
โอ
ล่ะ วานเข้ามื้อวานนี้
้
เข้าในบ้านวานนี้
อื
เราก็เลยสั่งเบิ่ง
อืม
มสดๆร้อนๆเลย
ห้าสิบสอง
สดๆร้อนๆเลยเนาะ
อืม
ตะกี้นะฮอดห้าสิบอยู่บ่น้องล่ะ
สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ดป๊าโต
สี่สิบเจ็ดจากสี่เจ็ดเป็นห้าสิบสอง
แต่แต่
อืม
ขึ้นมาห้ากิโล
ยังบ่ทันได้มีอ่า YouTube อิหยังมาถ่ายน้องก็สิน้ำหนักสิบ่ปานนี้แม่นบ่
แม่นละ
มื้อนี้ก็ถือว่าหลายผู้หลายคนมากะอ่าซื้อนู่นซื้อนี่มาฝาก
อืม มีของฝากของต้อนเนาะได้สิกินนมอีกเลยเด้บัดนี้นะฮะเห็นบ่
กินเลยอ่าอยากกินได้น้องหล่าอยากกินแล้ว
อ่า
อ่ากินนมอีกแล้วได้บัดนี้
เพราะว่านมนี่มันบ่อันนั้นปานใด อืม
อันนี้ขนมนี่ค่ะคันกินหลายมันก็ขึ้นได้เพอมันเป็นแบบอัน
เออ
นั่นเพราะว่ามันมันเลย
ถั่วเลิงเด้
อืม
แต่อย่างน้อยก็มาเป็นของบำรุง บ่มีไผซื้อขนมมาฝากหรือว่าบัดนี้
ก็มีอยู่วานนี้เดบาลีเพิ่นซื้อมาให้
เอ อ
อืมอืม
กินเบิดแล้วบ่จัก
แต่ข้อยบ่ได้กิน
อ่าดีนั่นแหละเอาไว้บ่หรือว่าแนวใด
ตั้ง
เอาไว้
เช้าจั่งกินเนาะ อืม
เป็นยังดิ่นดิ่นพญากลบ่
สิลิ้นไปเฮ็ดหยังเด้บัดนี้ทุกคน
ดิ่นอย่างนี้นะฮะ
อ่าเบิ่งแหน่นี่
บ่ได้ดิน
โอ้ก็ตั้งกันเลย
อ่าต้องแกะแล้วก็เดียงเดียง
อืม
ดินกองหนมท่าเนาะ
เคยลิ้นแต่น้อยบ่
ดินได้ซื้อหน่อย
ดิ่นพญากลแน่จักหน่อยกะกล่องนมนี่หายแวบไปเบิดเดี๋ยวก็หวยเรือ
นับแต่ขี้ดิน เป็นไง
อืม
เสือแล่นปุ๊บแล้วข่อยได้
แบบเลยแบบขาทอง
อืม
อืม
เด้
แวบแวบกับแวบขาทอกน้องปลา
อืม
อืม
ก็กินกินได้ถือว่าดีเนาะแต่ก็
กินเท่านี้เด้ออันนี้
โดยโดย
กินกันแล้วอ่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองนำ
ไว้กินเอง
อ่าเอาหาเจ้าเท่านั้นตอนนี้เอื้อยไว้กินเองมาสั่นอืมเออเรากับกับแม่นความเราอยู่ได้เหยเนาะให้หมู่เบิดกับตัวเองบ่ได้กินเลย
บ่
ตัวเองบ่ได้กินติ
เอาเนาะเอาอีกแล้วเนาะป่า
แบบว่า น้องมันแบบว่าเฮามาถ่ายคลิปเนาะยันน้องไม่ได้เวลากินข้าวก็เลยดูดไปก่อนนะนะ
อืม
คือเห็นน้องไม่ไม่มีเวลากินนะมื้อนั้นนะ
ตั้งอ่า เสาเรือนมื้อนี้นี่อ่า YouTube คือสิมาหลายเนาะน้องหล้าเนาะ เพราะว่า
หากะนี่ได้มามาเพิ่นเมื่อนำได้บ่
เพิ่นไปซื้อของกินค่ะบ่เตียงเพิ่นว่า
อืมเพิ่นไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้สร้างบ่ล่ะโอ้หาเห็นมาหลายแล้วบ่หรือว่ายัง
ยังบ่หลาย
ยังบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะอันเด้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ก็ถือว่าเพิ่นก็ทยอยมาแหละผู้ลางคนก็สิยากเวียกแน่เนาะ
โดย
เริ่มแกะเริ่มฉีกแล้วนะ
ก็สิมาสวยๆแน่
กำลังแกะ
กำลังแกะ
กำลัง
เอาง่ายๆคือเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้นะตอนนี้นะ <laughs> เอาน้องหล้าเฮ็ดหยังบ่ได้นะเนาะ
ต้องกินพร้อมเนาะ
เฮ็ด
อ่าต้องได้กิน
บ่ได้ก็บ่เฮ็ดหยังนะข่อยเห็นของกินน่ะข่อยเอาก่อนเลยนะ
เออ
เออข่อยบ่ต้องอืมข่อยบ่ต้องเว้าหยังหลายนะข่อย
ไว้ให้สเตียพร้อม
ผู้ละกล้อง
เอาก่อน
บำรุงละนำ
เนาะ
อืม
จนข่อยซอง
สเต้สมวย
ก้อยสอง
พอดีแหละปันกัน
เออ
อ่า
อึบอึบอึบเออ
ให้เปื้อนปูนบ่พอ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แบบอยู่
หวานเลย
จะมักกินนมอย่างที่สุด
นี่แหละ
เล็กแต่ซอยนี่
แม่น
อื
แบบนมผลไม้เลยค่ะ
ม
ก็มักมักหมดค่ะมันเป็นนม
มักเบิดเอาสิบ่นม
มื้อหน้าสิเอานมลดหุ่นมาให้น้องปลาก่อนซะ
นมส้มติว่าไม่ลม
นมเปรี้ยวเลยเนาะเออ
บ่เอาอยู่
<laughs> เอา
อา
บ่นมลดหุ่น
แบบไปไวมาซ่าบ่
เอาว่า
เอาตัวยังมักหลายเนาะ
บ่มักตัวตุ้ย
เออ
มักตัวจ้อยๆ
ตัวจ้อยน้อยๆติ
อืม
มักตัวจ่อยๆแต่ว่ามาเบิ่ง
มักตัวจ่อยๆค่ะ
นั่นนั่นมักตัวเอื้อยมวยค่ะ
เวลาตัวเองกินเนาะ
เออมักสิเอื้อยมวยนะเอื้อยมวย
เออ
แม่น
จ้อยพอดีงามบ่
แม่น
สิเฮ็ดได้อยู่บ่เนาะคือไอ้หมวยนี่
เฮ็ดได้อยู่บ่ฮึ
ได้พอข้อยก็บ่ได้ตุ้ยเด้ตอนยังน้อย
บ่
เพราะว่าเจ้า
เฮ็ดอยู่หากินเลย
สเตีย สเตีย มานี่
อืม
อันนี้
นั่งเสมอยอยู่ไหมเด้อนม
แต่ก็สิเมื่อยเนาะ มันแดดแรงเนาะ
ห้องห้องน้องเปียมาเอานมบาดนี้
อืม
แดดช่วงนี้ก็น้องหล้าก็อย่าตากแดดหลายเด้อช่วงนี้เด้อ
พักผ่อนเลยเนาะ
ว่าน้องหล้านี่ก็มีอาการไออยู่
มีแต่จักหน่อยเพิ่นย่างมาจังเอาเฮ้อเพิ่นเนาะ
อืม เป็นไอเป็นหวัดอยู่ ตากแดดหลายเดี๋ยวไข้ขึ้นนี่ลำบากอยู่เดะนี่
อืม
แบบว่าช่วงนี้ก็เฮายัง
อืม
เพราะว่าเฮาจ้างสร้างแล้วก็ให้สร้างประเทศซะเนาะคันว่าตัวใดแนวที่
อืมแม่น
อืม
ว่าเพิ่นใช้แล้วเฮาสั่งไปคือว่าแหละเนาะ
แล้ว
อยู่นำอยู่ไหนเนาะแนวเพิ่น
เฮาก็
อืม
แม่น
แบบเพิ่นมีทุงมีทันหั้นนะ
อืม
ทางช่องใหญ่เพิ่นก็แนะนำให้น้องปลาอยู่บ่ ว่าต้องเฮ็ดหยังแหน่ อั่น ช่วยสร้างเพิ่นน่ะ
กะตักน้ำ
มีแต่ให้อาบน้ำอย่างเดียวแม่นบ่
มีแต่ตั้งน้ำหิวน้ำไว้ให้สร้างแหน่เนาะ
อืมก็ เฮ็ดตาม อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นบอกเด้อน้องหล้าเด้อ แต่ว่าเรื่องเฮ็ดปูนเฮ็ดหยังนี่ปะเป็นเรื่องของหน้าที่ช่างเพิ่นตัวนี้
ยังเฮ็ดหยังบัดนี้
มันหนักเลยเนาะ
อ่า เพราะว่าเราเพราะว่าเพิ่นได้จ้างช่างไปแล้ว
อ้าแต่ยังยังสิลายผมอยู่เลยหั่นเนาะ
อืม
บ่ บ่เห็นปลายมันเหี้ยนเนาะ
ออกหน่อยหนึ่งกันเนาะ
อืมเพิ่นก็เลยถือมีตัดออกมาว่าให้เอื้อยตัดให้แหน่น้อยหนึงว่าซั่น
โดย
เบิ่งค่ะ
<coughs> งามขึ้นกับบาดเลยทรงน่ะ
อ่าขอโทษเด้อทุกคนเด้อ
อืม
อืม
โอ้ เพิ่นให้มัดผมให้เพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ร้อน
โอ้ยงามนะเสียทางนั้นจ้ะ ยูทูบแต่ละคนมีแต่ผู้งาม
ได้กินข้าวยังตอนเช้านี่
ข้าวกับปลาทู
ข้าวกับปลาทู
โอ้ยข้อยได้ยินจะถามสองเทื่อนี่ได้บ่สิละ
บ่ข้อยยังบ่ได้ถามเดะ
แม่นบ่
แม่นซั่นบ่
อ่า ข้อยถามมีแต่ว่าหยังตอนเที่ยงมีหยังให้ช่างเพิ่นกิน
เออ
เออ
อันนี้ถามน้องปลากินหยังตอนเช้าเนาะ
เอาซั่นบ่
อ่า
<laughs>
ก็คือตอนเที่ยงก็สิแม่นต้มเป็ดแหล้วน้องหล้าเนาะ อ่า เพราะว่าเพิ่นคั่วเป็ดไว้ท่าแล้ว แกะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาเบิดได้กล่องหนึ่งอ่ะน้องละ เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
มื้อหน้าต้องเอาแพ็กใหญ่เด้อมื้อหน้าเด้อเจ้า
โดยโดย
อ่า
หน่อยนี่บ่อิ่มเนาะ
ก็คิดว่าทางน้องเพิ่นกินไม่ไล่หั้นนะก็เลย
อืม เจ้าคิด
ต้องเอาแพงช่อยมา
เจ้าคิดผิดแล้วซะคิดผิดแล้ว
คิดผิดแล้วจ้ะวันนี้เนาะว่าน้องปลากินหน่อยวันนี้ มีแต่เอาแพ็คใหญ่ๆโลดเนาะน้องปลา
มื้อหน้า รอบหน้าต้องแพ็กใหญ่รอบหน้านี่
อืมคือไข่ขนมสองซบยังสองนาทีวะ
อืม อ่า
คำละก่อนบ่น้องปลาเฮ็ด
คำละก้อน
เลยคำละก้อน
กินได้ก็ดีเนาะตัวนี้เนาะ
สองสามก้อนน่ะคำหนึ่ง
อืม อืมก็ดีคือกันเนาะกินได้ก็ใครกลัวเฮากินบ่ได้เนาะ
แม่น
<laughs> โดยโดย
กินได้ก็เป็นของบำรุงแหน่ถือว่าดีตัวนี้
อืม แม่น กินได้ก็ดีคือกันใครกลัวสิว่าโอ๊ยซื้อหยังมาให้ก็บ่กินบ่กินอย่างนี้เนาะห้วย
อืม
โดยโดย
ผู้ซื้อมันก็เบิดกำลังใจได้เนาะน้องหลานเนาะ ซื้อมาให้แล้วกินมานี่หัวผู้ซื้อมาให้ก็อิ่มมุกอิ่มใจดีใจแล้วอะ
อืมเห็นน้องกินได้เนาะอ่ากินแซ่บกินนัวหั้นน่ะเพิ่นกินก็ได้
แม่นแม่น กินแซ่บกินนัวกินช่วงที่มีเหือมีแห้งช่ำน่ะ
อืม
ดูดช่องบาทเบิดกล่องหนึง
โดยโดย
ขนาดน้องปลาว่าอ่าอยากได้หุ่นคืออันเอื้อยมวยเพิ่นนะ <laughs> สิได้บ่ติ
เออ เออบ่คือได้แบบนี้สิ
มันคุมไม่ทันแล้วเนาะตอนนี้นะ
รอบหน้าเนาะถ้าเพิ่นมักกินนมก็มีแต่นมลดหุ่นแหล้วมาให้น้องบัดนี้
โดยโดยผล
แม่น เอาแบบ
อ่าถ้าน้อง
ไม้
อัน
อยากลดหุ่น
แบบกินน่ะเข้าห้องน้ำนำบ่ทันบ่ น้องมันกำลังกินมาไปหัวไปว่าบ่ดิปูดออกไปแห้งเนาะหมวยเนาะยังสิอันได้ซอดคักว่ากลัวตกเตียงนะ อืมมวยมวย
น้องปลา
สาวปลาน้องปลา
น้องปลา
เลดกุนมาทางนี้ปิ้นปุ๊บแล้วล่ะ
อย่าได้น้องละ
นะอย่าหาเฮ็ดได้น้องหล่ะอ่าเฮ็ด
แล้วสไลด์
อ่า
น้องมวยลุกมาทางนี้ปิ้นปุ๊บได้ทางนี้
อ้าวน้องปลาว่าผิดอีกแล้วน้องมวย
ว่าน้องมวยนะ
ใช่
น้องปลานะน้องปลาลุกมาทางนี้ปิ้นปุ๊บแล้วก็หอยผู้แรกบ่สิรัดตกผู้แรก
อืม
อ้ายพิการบ่ได้มาลิ้นนำน้องปลาอีกแล้วนี่
ไม่ได้เห็นขับรถเนาะขับรถ
<laughs> สิให้น้องปลาแล้วไปเยี่ยมอยู่โรงบาลแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> น้องปลาเป็นโทษ
เดี๋ยวจิโทรมาบอกเราบ่
<laughs> ว่าอยู่โรงหมอใดติ
เดี๋ยวเจ้าโทรบอกว่าอยู่โรงพยาบาลใดบ่เออ
อ่าสิโทรบอกโรงบาลใดให้น้องปลามาเยี่ยมบัดนี้
เออ เนาะ
อ่า
บอกไปก็ดูเด้ๆเจ้าก็ได้บ่ปานนั่นแต่ว่าเนาะน้องปลาเห็นว่ากระเตียงแล้วต่ำๆนึงกัน
สิ
มื้อนั้นก็น้องปลาตกเลยเนาะมื้อน่ะ
อืม
ลุกปุ๊บโลดเออ
ง่ายครับคนอย่างติ
อืมโดยโดยเพิ่นพี่น้องเลย
เบาเนาะแม่นแหละ
เจ้าหิวข้าวจังเบิดสองกล่องนี่เด้หึมากินนมเบิดสองกล่องก็แล้วแล้วข้าวก็สิบ่ได้กินนะบัดนี้
ไม่ได้กินต้มเป็ดแล้วเนาะ
บ่ได้กินต้มเป็ดแล้ว
กินคือเก้าบ่น้องละ
นึกเก่า
กิน
กินคือเก่าว่าซั่น
กินได้ตลอดนะน้องปลากระเพาะ
กินได้ตลอดขอแต่ว่ามีแนวกินเนาะ
กระเพาะบดไวได้ของน้องปลา
อืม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 
กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
โอ้กินได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกินบ่ได้แต่เวลานอน
แม่นนอนหลับไปกินบ่ได้บางทีคันผมเมื่อตื่นมาก็ไปหามากินอีกได้
เอ้า
อืมจ้ะ
กลางคืนหั้นใด
บ่ได้ยาเดะแม่นเลย
โอ
เออบ่ได้ยาอันนี้ว่าเมียนให้เอ้ยมวยกับเอ้ยเตี้ยไปมาสิเบิดเด้อนี่
้ สิฮอดอยู่บ่เนาะ
สิฮอดอยู่บ่บัดนี้
แยะเบิ่งจังว่าจับแยงไปแยงมานี่คือสิยัง
เออแยงๆอยู่นะแยง
คือแบบว่าจะซักอีเนาะเบิ่งไปเบิ่งมานะ
เออแยงๆ
จับ จับแยงไปแยงมาบ่ฮอดก็คักเบิ่งนี่
เออแยงไปแยงมาบ่ฮอดก็คักโลดมัน
อืม
อืมสร้างเพิ่นก็พักผ่อนเลยเนาะ
แดดเด้
โอ้คอกเพื่อนนะ
บ่ติเพิ่นแหล้วเนาะ
โอ้
มื้อนี้ก็สิได้แต่ตั้งตีนเสาแล้วมื้อนี้
แม่นอากาศมันก็ร้อนแน่เพิ่นก็สิเอาประมาณนั้นแหละ
อ่า คันสิก่อก็ประมาณรอบแลงพู้นแหละให้ตีนเสามันแห้งจักหน่อย
แบบประมาณห้าหกโมงเนาะ
เพิ่นชอบมือ
อืมยาม
แดดก็เริ่มอ่อน
เพิ่นก็เซาเมื่อยเซาหยังเนาะน้องหมวยน้อง
โอ้ ย
ปลาเนาะ
เจ้าเอาไว้จักอันจักปีผมจะน้องหละจักยาวส่ำนี้นะ
น้องปลาเนี่ย
โอ้ย
บ่ได้ตัดเลยแม่นบ่
ข้อยตัดตลอด
บ่
อืมตัดตลอด
เออจะคิดว่าเจ้าไว้ตัดนะ
ตัดหักแต่ ตัดเรื่อยอยู่คือว่าจมสิได้ผมซะ
อ้าวก็เสียดายแล้วตัดมือตำอิดเนาะ
อืมตัดมือทำอิฐเนาะ
เออมื้ออื่นตัดในอีกบ่เสียดายเด้อมื้ออื่นนี่
น่าเป็นมือที่ช่องเลยเด้
มาตัดทั้งหมดทั้งมือสิเป็นจินตลาแล้วบัดนี้เนาะ
อืมตัดถึงมือถึงมือเป็นจินตลาเพลงเนาะ
เป็นชาวผมบอก เลย
ผมบอกว่าสิห้องเพลงว่า
อ่า
โอ้ยข่อยนอนถ่ายหมดคืนเลย
เต่างอยบ่ของเพลงเต่างอย
น้องปลานี่ต้องเอาเตางอย
ขับบ่ลงเลย
เนาะน้องปลา
เฮือนเลย
อ่าจัดเตางอยสักเพลง
อย่าว่า อย่าว่าเป็นจินตลาสิมาห้องเพลงอันเตาง่อยนะ
เออ มีแต่ข่อยสิฮ้องให้ให้เบิ่งเท่านั้นแหละ
เออ ห้องไห้แล้วที่บ่แม่นต้องห้องเตาง่อยติ
แม่น
โดยโดยเนาะอ้าแม่พี่น้องเอ้ย
อืมน้องปลาฮ้องไห้ต่อ อืม
อ่า อารมณ์ดีเป็นพิเศษได้น้องสาวมานี่
โดยโดย
เนาะ อืมเว้าแล้วก็หัวผู้ รถไฟน่ะรถเบาดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เบาบ่ดีมาแล้วเนาะทุกคนเลย
ยูทูบ เพิ่นก็เริ่มมาแล้วเนาะมาแล้ว
เริ่มทยอยมาแล้วเนาะ
อืม เพิ่นก็ย่อมทยอยมาเรื่อยๆเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อตั้งเสาเฮือนน้องปลาได้เนาะน้องหลานเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็มาเพราะว่ามันเป็นเวียกเป็นงานของเพิ่นเด้ อ่าเฮาก็มีแต่ได้มายินดีดีใจน้ำน้องปลาเนาะ
โด
บ้านหลังใหม่เนาะ
อืม
ยโดย
กำลัง
บ้านดังใหม่
กับเริ่มมาเริ่มสร้างขึ้นแล้ว
อ่าถ้ามาถ้ามื้อนี้บ่มามื้ออื่นมื้อฮื้อมานี่ห่วยก็เอว
แล้วแล้วเนาะ
โอ้ยแล้วแล้วเขาอยู่แล้ว
ก็เอวเอาดินขึ้นแล้ว
<laughs>
เขาอยู่แล้วไว้เด้
เว้าเนาะ
เออ
อ่า
มาเห็น
เขาไปเขาไปนั่งอยู่แถวนั้นแหละเก็บขี้เหงื่อ
อืม
เข้าไปอนามัยบ่
<laughs> เขาไปถมอืม
ว่า
อืมอันนั้น
ถมตีนเสา
เออ อืมมารอบหน้าน้องปลาขึ้นไปอยู่บ่ บ่เฮิงนะเนาะบ่บ่นานเกินรอ แน่นอนได้เบิ่งน้องปลาหอบ อันพ่อนรอบเรือนเลย อดใจรอ ฝึกฝนไว้เด้อเสียค่าได้
ชอบไว้ที่
ซ้อมไว้
<laughs> ชอบกลางเว้นจะไม่ได้เวลาเอาตอนเวลากลางคืน
อืม
มาตั้งฮ้องเพลงสิแบบไปฟ้อนได้จั่งใดต้องจับไมค์เนาะน้องปลา
เฮ็ดหยังบาดนี่
แม่น
อ่าต้อง
เคยห้องเพลง
แล้วนะมื้อนั้น
จับไมค์
อยู่บ่ล่ะห้องเพลงแบบจับไม้อยู่บ่ล่ะเคยบ่ บ่เคย เคยห้องสดๆแบบทั้งเต้นทั้งร้องเลย
อืม
เนาะอาสับปะจ้ะให้น้องเพิ่นพักผ่อนกันถือว่ารบกวนเพิ่นหลายนาทีเต็มแล้วเนาะน้องหลานเนาะ
อ่ะ พักผ่อนเนาะ เบิ่งน้องเพิ่นก็
แล้วก็เป็นเด้อเพิ่นเข้ามาเนาะแบบว่า
เมื่อยไปกับงานเนาะ
อ่าแม่น
เพิ่นพักผ่อน
เพิ่นก็มัดผมบีผมงามเกลี้ยงมื้อนี้
โดยโดย อ่ะจบจบคลิปไปก่อนเนาะ
แม่นแม่น
โดยอ่าสิสำบายดีเด้อน้องหลาเด้อ
อีกอย่างก็
สบายดี
<laughs>